สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นทุกคน เอ้ยตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่าย ทั้งคืนจนถึงตอนเนี้ยครับเราเข้ามา ถวายน้ำครับ วัดนี้ตูนไม่เคยมา วันเกิดน้องแพรว มาวัดบ้านป่า
สบายใจมากเลย
สบายใจใช่ไหม
ที่รักวัดวัดมีศาล
สวัสดีทุกคนครับ มาซื้อเค้กฮะเซอร์ไพรส์น้องแพรว วันเกิดนะ มันเป็นตัวการ์ตูนทุกคนน่ารัก นี่ มันเป็นตัวการ์ตูนน่ารักสุดๆ สวยไหมทุกคน <laughs> สวัสดีครับ บอกนางว่าออกมาซื้อพิซซ่า อยากกินพิซซ่าด้วย ซื้อพิซซ่าให้นางกินด้วย แอบซื้อเค้กลุงก็ไม่มีของขวัญอะไรให้น้องแพรวหรอก แล้วก็ไปซื้อเค้กให้นางเนี่ยครับ ซื้อพิซซ่า เดี๋ยวไปดูหน้ากันจะเป็นยังไง แอบแอบกันทุกคน
แต่เดี๋ยวมันจะเปื้อนดู
แอบแอบ
พอเพื่อนมันเลยอันล่างตี อ๋อ เออล่างสะอาดเนี่ย พ่อยังเอาไปหาด้วย ล้างสะอาดก่อน จะนั่งลง
น่ากินไหม
ลงเฟือง
มันเด็กร้องไห้
ตีเอานะบ่ ยืนพ่อจะนั่นอยู่นี่
Happy birthday to you Happy To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you นี่ครับ
ว้า
อ่ะถืออย่างนี้
ขอบคุณค่ะ
อวยพรนะครับเอ้ยขอให้ที่รักมีความสุขมากๆเขาก็มีอะไรให้ที่รักนอกจากเค้กหนึ่งก้อนนี้
โอ้ยน่ารักจัง นะคะ
ครับผม <laughs> โอ้ อ่ะ อ่ะ เป่าเป่าเป่า สวยแล้วครับ อธิษฐานครับ เพียง เอ๊ะเขิน <laughs> น่ารักไหม
น่ารัก
ฮะ
ในบ้านไปซื้อพิซซ่าได้กินไหม
ได้กิน ได้เค้กด้วย ยี่สิบห้าขวบแล้ว
ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่นี่
เอ้าถามเท่าไหร่ดีเท่าไหร่มันไม่สำคัญหรอก โอเคครับผม มาครับเซอร์ไพรส์สำเร็จแล้วครับ แล้วก็มากินตำบักหุ่ง หิวหิวอ่ามาครับมา
สวัสดีค่ะ
เค้กเค้ก เค้กสวยไหม สวัสดีครับเซอร์ไพรส์สำเร็จวันเกิดน้องแพรว ก็มีแค่นี้แหละครับเรากินตำบักหุ่ง
ขอบคุณนะน่ารักมากเลย
<laughs> มีพิซซ่าด้วย เอาพิซซ่าขึ้นมากินด้วยสิครับ เข้ากันไหมพิซซ่าตำบักหุ่งเค้กเนี่ยไม่เข้ากันเลยนะ มา กินลงไหมคะ
กินลง กินลงแล้วตัวเองซื้อตำส้มตำมาทำไมที่เราไม่ตังเอตำเองอะ
เขามีขนมจีนหรือลืมเพราะว่าเรามากินขนมจีนเดี๋ยวไปเอาขนมจีนก่อน อ่ะ
อืม
มีขนมจีนครับ
ต้มตำด้วยกันนะคะ เมื่อนี้ฝนตกไปปล่อยๆเบิดมือเลย
กินง่ายๆทุกคน ทำบุญมาแล้วก็ กิน มันมีข้าวปุ้นอยู่ แต่แค่นี้ก่อนเนาะ ข้าวปุ้นเราก็ต้องโรยน้ำปลาด้วยครับ มามาทุกคนมาแซ่บๆอืมไข่หงสั่ง เจงพูดอะไรเหรอเฮ้ยนี่เสียงเจงพูดอะไรสักอย่าง
ไม่เขาพูดว่าตอนนี้ก็ฝนไปปล่อย
ใช่ เธอแฉครับ ของขวัญเดี๋ยวค่อยย้อนหลัง
อืมไม่เอาหรอกไม่เยอะแล้ว
เมื่อไหร่ก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อน แล้วจะเอาของขวัญ
น่ะรู้อย่างงี้จริงๆเขาน่าน่าเขาจะไปกับพี่รัก
ทำไมอ่ะ ไปกับเขาได้ไงเพราะเขาไม่ได้ไม่มีโอกาสที่เซอร์ไพรส์ที่รักกันอีกต้องไม่ที่รักไปหรอก ฝนมันตก อืม
เอาจริงๆเขากำลังนอนแบบ อึ้งอ่ะแบบอะไรอ่ะเรื่องถืออะไรมา
เป็นพิซซ่า อืม
กำลังนอนนอนรอที่รัก
มาเรียกทุกคนตำบักหุ่ง
ที่รักเลือกเองเหรอ
ใช่เขาเลือกให้เอง
เป็นเจ้าหญิงเลยนะ
ใช่ให้ที่รักเป็นเจ้าหญิงแล้วที่รักเป็นเจ้าหญิงของเขา
อืม
เนาะ เห็นละ
แบบ
ลองท้องก่อนทุกคน
ฝนไม่หยุดเลยอ่ะทั้งวัน
อืม ปลาร้าหน่วงมาก <laughs>
คือเจ้าหญิงมันถือมันถือกาแฟนะ
แล้วแล้ว
ไม่ใช่เจ้าหญิงมันถือถ้วยกาแฟหรือเปล่า
เหรอ เหรอ ส้มตำก็อยากกินพิซซ่าก็อยากกิน เค้กก็อยากกินทุกคน
ที่รักหิว
อืม พิซซ่าก็มีขายที่ตรงออกไป อืม
ไอ้ร้านอะไรคะร้านไหนอ่ะ
ข้างข้างๆอ่ะ ร้าน
ร้านโจโจ้
โจ้อืม แซ่บ
เยอะ
อืม ตอนทำเซอร์ไพรส์จะอยู่ติดอยู่ข้างๆอ่ะ น้องบาสก็ร้อง อืม แบบ
อืม เผ็ดอ่ะ ยังกินอะไร
อ่าครับ
พูดมา
เขาก็ยิ้มที่รักไง
อะไรคะ
เมื่อคืนตูนก็ happy birthday น้องแพรแล้วหลังเที่ยงคืนหนึ่งนาทีเที่ยงคืนตรง
แล้วไม่ง่วงอ่ะเขาหลับแล้วนะ
ไม่เอาหลับ
เราเรากับปลุกหนู ที่รักหนูก็งวงเงียงวงเงียที่รัก happy birthday นะ อืม แล้วก็หลับ
แล้วลาตูนเนี่ยง่วงแล้วห้าทุ่มครึ่งเออ ต้องรอ happy birthday แฟนก่อนค่อยนอน แบบ เอาพิซซ่ามากินหน่อยอยากกินพิซซ่า อืมมาโชว์หน่อยโชว์หน่อย ไอ้เจ็ดสิบเก้าบาท
นี่ค่ะ
พอหายอยาก
เจ็ดสิบเก้าบาท
ก็นั่งกินเพื่อน
ถืออร่อยนะ เอาซอสไหมคะ
ไม่เอาค่ะ เขากินอันเดียว
กินเดียว
อืมเฮ้ย
จงมือไปร่วมกัน ป้าห้องใหม่เป็นยังไงเดี๋ยวก็
อืม หน้าแฮมชีสอืมใช่ไหมที่เราสั่งเขาอะเบคอน อ่ะ
รวม
กินแรง
ที่เราไม่ชอบกินอันนี้หรอ อันนี้เขาสั่งบางนะ แต่ที่รักก็สั่งหนาให้เขา
อืมเขาสั่งบางบาง
อันนี้ไม่บางนะคะบางจะบางกว่านี้
เขาทำผิด <laughs>
ที่เราไม่กินอร่อยนะ
มาชิมเค้ก มันเค้กไหนคำหนึ่ง เจ้าของมันเกิดต้องป้อนนะ
อืม เดี๋ยว
อืม
<laughs>
อันนี้ โอ้ อ่ะ
มา ไม่ค่ะเรากินซะดีๆนะ ที่รักไม่ชอบกินช็อกโกแลตเขาจะเอาอันนี้
มาข้างๆก็ได้ น้อง happy birthday น้องแพรวที่รักของพี่ อืมแต่มาขึ้นนึงเค้กนมสดทุกคน ป้อน เอฟ ซี ก่อน อ่า
ไม่ค่ะ
ระวังร่วง
เดี๋ยวพี่ตูนกินแทน
ยาหมูสะเต๊ะครับยี่สิบชุดครับผม ป้าตุ๊กร่วมทำบุญกับน้องแพรวด้วยครับ ย่างไปครับย่าง ฝนตกช่ำๆไปเลยอีกแล้ว เราซื้อน้ำ น้ำหวานเนาะ ใส่ไปด้วยครับ ไปถวายน้ำมาแล้วแล้วก็ไปแจก นี่แหละครับ หมูสะเต๊ะครับยี่สิบชุดป้าตุ๊กก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องแพรวด้วย นี่ฮะแล้วก็น้องแพรวก็เอาน้ำซื้อน้ำใส่ไปด้วยพวกกาโต้กาโต้พวกมีน้ำลิ้นจี่น้ำส้ม น้ำแดงอะไรก็ว่ากันไปครับใส่ไปด้วยอ่ะ แจกตัวเรามาแจกตรงเนี้ยมาเร็วๆเข้าเร็ว <laughs> นี่นี่อยู่บ้านนาเรืองครับอยู่บ้านบ้านลึกนี่ฮะ
วันนี้หมูเจ๊มาแจก
แจกวันเกิดครับวันเกิดเขา อ่า <laughs> แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีก็ร่วมสมทบบุญด้วย อา
หมูเซตหนู่ทำเองเลยเนี่ยอร่อยไหม
ทำเองทำเอง
โชคดีเด้อให้ร่ำให้รวย
ขอบคุณป้าตุ๊กด้วยนะคะอนุโมทนาบุญกับป้าตุ๊กด้วยร่วมบุญกับน้องแพรวพี่มาเอาไหมครับแจกครับให้พี่เขาด้วยแพรว อ่า โอ้
ไปทางไหนแล้ว
เดี๋ยวยังไม่มากันหมดเลย ให้น้องด้วยให้น้องด้วย เอาไปไป เออ เนี่ยตูนชอบตรงเนี้ยครับแบบได้แบบรอยยิ้มมาก น่ารักหมู่บ้านนี้น่ารักที่เราเอามา เร็วๆเข้ายังไม่หมดยังไม่หมด <laughs> มามาเอามาเอามามามาได้เอาได้ <laughs> หมดยังคะหมดยัง
อ่าหมูสเต๊ะเอาไปชิมนะ
อ่า อ่า อนุโมทนาบุญด้วยครับ หมดยังหมดยัง โอ้เอาหมดยังครับอยู่โอ้ยอยู่กันหลายหลังเลยนะครับข้างในอ่ะ
อะไรล่ะ
<laughs>
เป็นเธอผู้ฟังกำลังแหลกเพิ่มไปบอกเลย
เออ แจกฟรีครับ คลิปนี้ก็เมื่อวานกับวันนี้ครับลงวันสองวันคลิปนี้เพราะว่าเมื่อวานจริงๆต้องมาแจกตั้งแต่เมื่อวานด้วยวันเกิดน้องแพรวแต่ว่า ก็ฝนตกวันนี้ก็ตกแต่ว่าเพิ่งหยุดครับโอเคครับ <laughs> กินให้อร่อยนะครับผม
มาเล่นมาก
<laughs> โอ้พอไหมเนี่ย คนละอันคนละอันเอาหมดเนี่ยพอดี ไปแบ่งกันนะคะหมดแล้ว ครับ
โอ้ทรงผมรอดนะ
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> เอาแบ่งกันกินนะคะแบ่งกันกิน อ่า แม่ อ่า <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ เนาะ
ค่ะ
ประสบความสำเร็จแล้วคลิปนี้ โอเคครับ ก็ Happy Birthday น้องแพรวนะครับก็ขอบคุณป้าตุ๊กด้วยที่ร่วมบุญด้วยกันนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะจ้ะ
บ๊ายบาย